โลกในหนึ่งวันหมุนรอบตัวเอง 24 ชั่วโมง กาลเวลาที่ผ่านมาแม้จะมีความสุขก็ไม่เท่ากับความสุขที่เรามีลมหายใจในตอนนี้ ถึงแม้ว่าความทุกข์ของเมื่อวานดูเหมือนจะโหดร้ายแต่เราก็ผ่านมันมาแล้ว และวันนี้คืออีกวันที่เราจะเห็นเวลาแห่งความสุขของสิ่งมีชีวิตกลางเทือกเขาขุนกร ที่ระดับความสูง 1,450 เมตร ณ ยอดดอยกอดรักที่หมุนมาเจอพระอาทิตย์อีกครั้งในที่มีพลังชีวิตให้เราสร้างความสุขให้กันและกัน แบบไม่มีเงื่อนไข ก็เริ่มขึ้นณมหานครแห่งความสุข สรรพสัตว์ที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้าก็ลงมาหากินอย่างเบื้องล่าง กลางไร่กาแฟที่สับเปลี่ยนเวลาระหว่างผู้ที่สร้างและผู้อาศัยในดินแดนที่มีชื่อว่าดอยกอดรัก แสงยามเช้าที่สาดส่องลงมายังพื้นโลกที่มีจุดกำเนิดหลายล้านกิโลเมตรที่เปล่งแสงส่องลงมา ให้สิ่งมีชีวิตได้มีความสุขตลอดทั้งวัน ชีวิตน้อยใหญ่ของนกก็บรรเลงเสียงร้องสร้างความสุขของตัวเองอีกครั้งหลังจากที่พวกเขากินอิ่ม ก็ทำความสะอาดร่างกายตัวเอง ณสถานที่ความสุขแห่งกาลเวลาในหนึ่งวัน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสีสันดอกไม้และผีเสื้อสับเปลี่ยนเวลามาอวดโฉมให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงกลิ่นไอธรรมชาติบนยอดดอยกอดรักบ้านปางขอนตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายประเทศไทย ให้ผู้ที่มีความฝันอยากอยู่แบบสงบได้พักผ่อนหลังจากที่ออกไปทำมาหากินเฉกเช่นนกน้อยที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้มาเยือนได้รู้ถึงคุณค่าของการอยู่ร่วมกันบนโลกที่สวยงามในจินตนาการของเส้นทางแห่งความสุขบนยอดดอยกอดรัก